นะฮะ
ขอกินหน่อยจับนมจับขาจับอะไรก็ได้ขอให้ได้จับ
อะไรอย่างนั้น อะไรอย่างนั้น ใช่นะคะคือบางทีบางอย่างเนี่ยเราทำไมไม่ไปแบบอันอันนี้คือในเหตุผลที่เราเขาอาจจะเข้าข้างไปในส่วนของน้องจ๊ะตรงที่ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ไม่ไปลองประนามไอ้ไอ้ผู้ชายที่บอกว่าหื่นกามพวกเนี้ย
เออ ครับ อืม อืม
เอออะไรประมาณอย่างนี้พูดถึงนะเออนะฮะมันจะมีแบบนี้บ้างนะฮะหรือว่าเอ่ออีกแง่หนึ่งคือบอกพี่น้องจ๊ะเกินไปหรือเปล่าเออคือแบบเด็กอายุแค่ยี่สิบ
อืม อืม ครับ
นะฮะเฮ้ยแต่งตัวสั้นไปหรือเปล่าโป๊ไปหรือเปล่า
คือมันเอาเป็นว่ามันมันไม่เข้ากับสังคมเอ่อเมืองไทยของเราที่รับ่ยากในเรื่องพวกนี้ฮะแต่ว่าถ้าอยู่ในสถานบันเทิงในเรื่องของการเล่นวาไรตี้แบบน้องวงน้องจ๊ะเนี่ย
อืม เมืองไทยเราใช อืม ครับ
มันก็มีเยอะแยะมากมาย นะฮะแต่ว่าเขาไม่หยิบยกขึ้นมาแค่นั้นเอง
อืม ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พวกเราสองคนก็เอาใจช่วยน้องจ๊ะนะฮะเอาใจช่วยทุกอย่างนะฮะแต่ในเรื่องของบางทีจะไปแสดงในที่ที่อาจจะมีเด็ก
ครับ อ่า
มีใครอยู่นะฮะแต่ว่าเขาบอกนะฮะเขาก็ drop ลง
drop ลงแล้ว
นะแต่ว่าถ้าในผับเนี่ยคือใส่เต็มที่เลย
ใช่
คือเกาคือคือแทบ
คือเต็มที่
คือแทบจะแหวกมาเกาเลย
การแสดงเออการคือการแสดงเต็มที่ไปเลยนะฮะคือบอกว่าต้องต้องเข้าใจสักนิดหนึ่งว่านะครับโอเคใครที่ทำงานกลางคืนนะครับตามผับตามบาร์อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีการแบบนี้แหละมีการเอนตรง
เออ อืม
entertain กันไป
เมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานกลางคืนนะฮะเด็กเสิร์ฟ
นะฮะ เหรอฮะคือเป็นเด็กเสิร์ฟมา
<laughs>
เด็กเสิร์ฟเหรอฮะอืมอยู่ผับด้วยเออไม่อันอันนี้มันก็เออเป็นวิธีหาเงินแบบสุจริตไงเอออันนี้เราไม่ว่า
อยู่ผับ ใช่คือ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 จบผับคือ ไปล้างจานต่อนะฮะอยู่อยู่ผับแล้วก็สอยโคโยตี้ไปกิน
อ๋อ อ๋อไปผับผับผับแทน
ไปผับผับผับ
อันนี้เลวมาก ออกแนวเลวสุดๆนะฮะอ่ะแล้วผู้ฟังล่ะครับนะฮะฟังเราถกเถียงในประเด็นร้อนตรงนี้กับเพลงคันหูของน้องจ๊ะวงเทอร์โบนะครับแล้วผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงนะครับช่วงหน้านะฮะยำลงใหม่นะครับเรามาตอบประเด็นกันว่าคุณคิดเห็นยังไงกับเพลงคันหู
ครับ
มาดู เอส เอ็ม เอส แรกนะฮะที่ส่งกันมาจากน้อง
อ่า
The New นะฮะ
The New
นะส่งมาบอกว่าเพราะดี
เพราะดี
เออส่งมาแค่นี้นะฮะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส จากน้องอะไรเนี่ย
น้องชะนีของไม่ใช่
ไม่ ไม่มีนะฮะเป็นอีกหนึ่ง
อ๋อ
เอส เอ็ม เอส นะฮะไม่ได้ระบุชื่อมาบอกว่าทุกวันนี้ต้องแปลกครับอะไรที่มันแปลกๆมันจะเป็นที่สนใจเสมอ
อ
เอออันนี้มันก็จริงนะ
ืม
เออนะฮะเพราะว่า
อืมเพราะแล้วถ้าแก้ผ้าเลยครับ
อ่ะอันนี้แปลกไป
<laughs> แปลกไป
อันนี้แปลกไปนะต่อไปนะมีอีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอสจากน้องยงกูรูนะฮะบอกว่าเออนะฮะบอกว่าชอบนะ
คุณอะไร ยงกุรู
เด็กทำเพื่อ entertain ผู้ดูแต่อยากจะตัดคอคนที่เอามาโพสต์และสร้างกระแสบวกวูดดี้ด้วย
เออ
เปิดนมสงกรานต์ยังเสียแค่ห้าร้อยเลย
อืม
เอออะไรประมาณอย่างนี้
และอันนี้เกาอันนี้เสียเท่าไหร่ครับ
คุณมาปิดหูฟังผมทำไม
อ๋อแล้วนี้เสียเท่าไหร่
นะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าเสียเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังมีอีกบอกว่า
เออ
เออฟังไปอย่าคิดมากอะไรดีไม่ดีเด็กๆสมัยนี้ฉลาดแยกแยะได้
ครับโอ้โห
อ่านะครับแล้วก็จริงเลยจะเป็นน้องหนูไออุ่นนะฮะส่งมาบอกว่า
นะ น้องหน่วยอุ่นว่าไง
เนื้อหามันสองแง่สองง่ามอ่ะฟังทำให้คิดและแปลความได้หลายความหมาย
อือหื
อ่านะครับแล้วก็
อแล้วมีคุณคุณอะไรครับคุณเป๋อ
มีมีเดี๋ยวก่อนคุณเปิดมีคุณหมีนาซีส่งมาก่อน
อ๋อ อ๋อ ว่าไง
คุณหมีนาซีบอกว่าเห็นข่าวนี้แล้วอยากให้พี่ชายออกจากเป็นทีมงานของไอจังเลย
คือของไอ้นี่ของของไผ่แล้วฮะ
ของไอ
ไอ้น่าจะชื่อไผ่เพราะว่านักร้องเออเจ้าเจ้าของนำวงชื่อไผ่หรือเปล่า
ไอ จริงเหรอ
เออ
ไม่ใช่ชื่อไอเหรอผมว่าน่าจะชื่อไอนะ
คือไผ่ไผ่หรือไอ้นี่แหละ
ไอไอ
เออช่างช่าง
นะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส จากคุณเต๋อฮะ
คุณเปิดนะฮะต้องทำมาหากินครับวงเล็บแต่ผมชอบนะ
อ่านะไม่ไม่ยังมีก่อนหน้านี้บอกว่า
<laughs> อ๋อ
ก็คนเขามีความสามารถ
อ๋อ
เออนะฮะพ่อแม่เขาก็มีหรือว่าน้องเขาก็
เออ
หรือว่าน้องเขาไม่กินข้าวกินน้ำต้องทำมาหากินครับอ่าแต่ผมชอบนะ
อืม อืม
อืมนะฮะตลอดแหละคุณเป๋อ
คือจริงๆเนี่ยมันเป็นไอ้คือคือพวกนี้คือผู้ชายชอบนั่นแหละคือเขาเกาได้แรงมากเกาได้ใจอ่ะ
ใช่ เออ อะไรประมาณอย่างนั้น
ขนาดผมดูผมยังโดน
นะ ชอบอ่ะพ่อ
เดี๋ยวก็ติดต่อไปหาเออคุณคุณไผ่หรือคุณไข่นะเออเออคุณไอ้น้องน้องจ๊ะ
คุณไอคุณไอ
<laughs> สน
บอกบอกน้องจ้ามาแถวนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็มีอีก เอส เอ็ม เอส นะฮะบอกว่านะฮะเออเพลงไม่เท่าไหร่แต่
เออ
เอ็ม วี น่าเกลียดมากค่ะไม่ไหวเสื่อมค่ะ
อืมจริงๆพวกนี้นะฮะถ้าจริงๆมันมันผมว่าในสังคมโลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้ต้องมีหลายๆคนนะฮะ
อืม ครับ ฮะ
เอ่อให้น้องจ๊ะนี่เป็นไอดอล
เออ
แต่ว่าไอดอลของของเด็กพวกนี้มันจะเป็นไอดอลแบบไหนล่ะ
ครับ เออ
คือจะเกาหูหรือว่าเกาตรงนั้นนะฮะผมว่ามันต้องมีทำเลียนแบบอะ
เออ ใช่
เออมันต้องมี
อะไรต่างๆนานา
แดนเซอร์หรือว่าไอ้พวกที่มาทำเลียนแบบในโลกของอินเทอร์เน็ตเพราะว่าโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็คือเปิดกว้างให้ใครก็ได้เข้าไปดู
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าลงตามทีวีเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์เขาเออเด็กเด็กเนี่ยหมดสิทธิ์ดูอยู่แล้ว
อืม ใช่แล้วนะฮะเอาไว้ยังไงนะครับฝากถึงน้องๆทุกคนด้วยก็แล้วกันนะครับว่านะครับบางทีบางอย่างอะไรดีๆเราก็ควรที่จะดูแล้วก็จดจำนะฮะส่วนอะไรที่ไม่ดีโอเคดูนะฮะดูไว้นะฮะอย่าไปทำตามก็แล้วกันนะนะฮะหรือว่าจะเป็นนะฮะอ๋อบอกว่าทีมงานของวูดดี้
นะฮะ ครับ อ๋อ
อ๋อนะครับแล้วก็มีนะคะอีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะบอกว่าดูแล้วเหมือนกับเขาแก้ปัญหาไม่ตรงจุดครับเสื่อมได้อีก
อืม
นะฮะโอ้โห
มันมันก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบ
แล้วก็ไม่ชอบนะฮะต่างๆนานาบอกว่าบัดสีบัดซบอะอืมนะฮะแล้วก็บอกว่าคันหูแล้วไปกินตับถึงจะหายครับอืมนะฮะแล้วก็บอกว่าเขาหากินอย่างสุจริตค่ะดีค่ะหนูชอบนะฮะ
นะฮะ เออ อืมอืม
แล้วก็บอกว่าทำงานไปเรียนไปไม่ต้องขอเงินพ่อแม่เองผมว่าก็ดีนะ
อืม
ทำไมไม่ทำทำไม่ได้อย่าด่าเลยเหอะ
อืม
เออนะฮะก็ต่างๆนานาน่ะหลากหลายความคิดเห็นของผู้ฟังนะฮะบางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกไม่ดีที่บอกว่าดีนะฮะก็ดีตรงในส่วนที่ว่าน้องจานเนี่ยอายุเพียงแค่ยี่สิบปี
ครับ ครับ
นะครับก็สามารถทำงานหาเงินนะไปเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงจุนเจือครอบครัวได้เออนะครับแต่ในส่วนไม่ดีก็คือเนื้อหาของเพลงนะครับแล้วก็อาจจะแบบว่าเรื่องราวของการแต่งกายหรือว่าท่าเต้นที่มันดูสองแง่สองง่ามเกินไป
อืม ครับ ครับ จริงๆเนี่ยถ้ามาจับผิดพวกอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปหาตามผับพวกวงวาไรตี้ที่เขาเล่นเดินสายเนี่ย
อืม ฮะ เออ
คือผมว่ามันมันนะมันเอ็กกว่าน้องจ๊ะอีกนะ
ใช่นะครับก็เหมือนที่ที่ที่มีหนึ่ง เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมานะฮะที่บอกว่าเออแล้วทีทำไมประเด็นที่บอกว่าเต้นแก้ผ้าเด็กเด็กแค่สิบสามสิบสี่อ่ะเต้นแก้ผ้าบนรถอ่ะเปิดนมโชว์อย่างเงี้ย
อืม อืม
เอออันนั้นยังไม่เท่าไหร่อันนี้บอกว่าเสียแค่ห้าละจบ
อืม
อืมอันนี้บอกเป็นประเด็นใหญ่ต่างๆนานามากมาย
ใช่นะฮะและนี่ก็เป็นครับ
นะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นเออเหมือนประมาณว่าน้องจาเขาก็เป็นศิลปินอาจจะเป็นศิลปินหนึ่งคน
ครับ
นะที่ได้รับความนิยมนะฮะมันก็อาจจะเป็นกระแส นะครับที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะอ่ะ
อืม ครับผมนะฮะยังไงก็ฝากถึงช่วงรายการของเราสองคนด้วยนะครับในช่วงของข่าวซ่าฮาแสบนะครับแบ่งเป็นสองเบรกก็เบรกแรกก็จะเป็นหยิบประเด็นเรื่องเอ่
ครับ อืม ร้อนร้อน
อ ร้อนๆเรื่องซ่าๆนะครับปัจจุบันจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้หรืออาจจะเป็นในข่าวในจังหวัดนครพนมก็ได้
อืม ครับ เออได้หมดกัน
แล้วแต่ว่าเราจะหยิบอะไรขึ้นมานะอาจจะหยิบจังหวัดนครพนมในเรื่องราวของการจัดงานนู่นนี่นั่นมาคุยเล่นกัน
ครับ ครับผมนะฮะในช่วงของกัดข่าวซ่านั่นเอง
ขำๆนะฮะ นะฮะต้องมีอาด้วย
นะครับ อ๋อกัดข่าวซ่าอ่าอืม
อ่าเออมันไม่ได้อารมณ์
อ๋อนะครับแล้วก็นะฮะในช่วงที่สองนะครับเราก็จะเป็นช่วงของยำลงใหม่
มีอาด้วย
อ่าเฮ้ยกูจะอ่าอะไรกันเยอะแยะมากมายนะฮะยำลงใหม่นะครับนะฮะให้คุณผู้ฟังได้ร่วมถกเถียงแล้วก็ตอบประเด็นกันเข้ามา
ครับ จริงๆเนี่ยอยากจะให้คุณฟังนะฮะร่วมแชร์ประเด็นในช่วงของประเด็นยำลงไม้เนี่ยแชร์จากทางบ้านเยอะๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อยากจะเออให้ให้คุณฟังเนี่ยมีส่วนร่วมบ้างนะฮะว่าเออประเด็นที่คุณคิดมาเนี่ย
อืม ใช่ อืม
นะฮะ มันจะมีอะไรเจ๋งๆบ้างบางคนนี่เอามาจากชีวิตจริงว่าโดนแฟนบอกเลิกว่าอย่างนู้นอย่างนั้นมานะฮะจะทำยังไงความรู้สึกตรงนี้หรือว่าไปเจอเหตุการณ์ร้ายๆแย่ๆมา
เออ เออ นั่นนั่นนั่น ครับ เออ
ก็สามารถหยิบยกมาเป็นประเด็นได้
ใช่นะครับบางวันก็จะเป็นประเด็นแบบขำๆเฮฮานะหรือว่าบางวันก็จะเป็นประเด็นแบบว่าเฮ้ยเครียดประเด็นแบบซึ้งๆอะไรอย่างนี้
นะฮะ ครับหรือว่า อืม เออหรือไม่ก็บางบางทีส่งมาพี่ครับทำยังไงดีครับผมเมื่อวานผมถูกตุ๊ดลุมลงแขกสิบคน
เออนู่นนี่นั่นเออส่งมานะฮะ
เออส่งมาเลย ส่งมา เอสเอ็มเอส
นะฮะ
สี่สองสองหนึ่งสองเจ็ดหก เราเปิดรับนะฮะทุกๆข้อความอยู่แล้วนะครับ
ใช่นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้ฟังบอกว่าอาจจะเจอเจอปัญหามานะฮะไม่มีทางออกหรือว่าไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรยังไงนะฮะก็ลองส่งประเด็นของคุณกันเข้ามานะฮะแล้วเรามาช่วยร่วมตอบประเด็นแล้วก็แชร์ประเด็นกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
อ่า
พูดถึงนะฮะถ้าใครนี่เกิดเจอปัญหาแล้วถ้าไม่มีทางออก
ครับ อืม
นะฮะก็ไม่ต้องออก
ไม่ต้องออกอยู่แถวนั้นแหละ
อยู่อยู่อยู่กับปัญหา
อ่าอยู่ในบ้านะฮะ
อยู่อยู่กับปัญหาไป
<laughs> มันก็ต้องออก
หรือบางคนก็บอกว่าเอ้ยถ้าไม่มีทางออกให้ให้กลับออกไปที่ทางเข้า
เออนะมันก็มีเยอะแยะเออมันก็จริงอ่ะใช่นะครับ
นะฮะมันก็จริง ใช่มันก็จริง นะเหมือนเวลาเราเข้าเวลาเนี้ยเราก็ต้องออกแล้วเข้าออกเข้าออก
เข้าออกเข้าออก
เข้าเข้าออกออกเข้าออก
แล้วมันก็จะออกเองนะ <laughs> แล้วมันก็จะพุ่งออกมาเองนะฮะบ้านะพวกนี้น่าเกลียดนะฮะอ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังฮะเดี๋ยวเราคงต้องทิ้งท้ายเพลงกันดีกว่า
เออ ครับ
นะครับเรื่องหนึ่งเพลงทิ้งท้ายการจากวีพิรพัฒน์นั่นเอง
นั่นนั่นก็คือควาย
นะกับเพลงควาย <laughs> เอาไงเดี๋ยววันนี้เริ่มลากันไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่กับรายการ
ข่าวซ่าฮาแสบวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาสวัสดีครับ